ก่อนวันพระเมื่อพระที่แล้วนะไม่ใช่พระนี้นะพระที่แล้วน้ำตาไหลเลยแม่บอก
อืม
โยมแม่บอกงั้นนอนไปเลยไม่ต้องลุกมา โยมแม่เอาข้าวไปถวายนะ แล้วก็นอนสวดให้ท่านอย่างนั้นน่ะ นอนยังไม่ได้นอนในกุฏินะเขาไม่ให้นอนเขาให้ไปนอนในหอสวดมนต์ใหญ่ก่อนเขาบอกว่าทำไมขามันใหญ่ผิดปกติเขา
อืม อืม
เขาบอกเขาสิว่ากลับมาตายที่บ้านแล้วไม่บวชต่อแล้วอะตอนนี้
กลัวจะล้ม
อืม
ไม่สึกแล้วบอก
อืมพี่สาว
ตอนนี้ไม่สึกแล้ว
โอ้วิดแบบนิดเดียว
อืม
มานี่ลูก
เองนะบูดวิดมากเลยอาจารย์
บุญวีคือกำลังเตรียมจะสึกแล้ว
จะสึก คือเสื้อผ้าอยู่ตรงปลายเท้าแล้วอะมองเห็นแล้วอ่ะโยมแม่เอามาให้แล้วไงก็ต้องสึก ไปเจอโยมป้าโยมพี่แล้วก่อน นี่แหละถึงลุกได้เนี่ยเดินได้แล้วเนี่ย
อืม
ยาวเลยไม่สึกด้วยเพราะใจคิดแล้วว่าไม่สึกอ่ะใจไม่อยากสึกด้วยเรื่องอ่ะ
<laughs> อ่า อ่า สาธุสาธุ อืม
วันนี้นะ ข้างนี้มีปฏิกิริยาก่อนเจ็บแล้วก็ปวดเนี่ยถ้าวางเงี้ยคู่กันเงี้ยเมื่อก่อนนะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยสบายเลยเนี่ย
อืม
โยมป้า
ดีกว่าเดิมไหม
เคยเห็นลุกนั่งนะเคยรู้
อ่ะดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าดีมาก
ต้องถามเจ้าตัวเขาเลย
คือมันลุกนั่งไม่ได้
แสดงว่าเนี่ยเป็นบุญสัมพันธ์ถ้าไม่สัมพันธ์ไม่ได้มา
จริงๆอันนี้นี่กล้าพูดได้เลยนะว่าคือลุกนั่งไม่ได้
ไม่สึกแล้วไม่ได้สึก
แต่ถ้าลุกทีอย่างนี้ไม่ได้คือถ้าที่โยมป้าไปปากพระจะเบี้ยวใช่ไหมจะบิด
อืม
แล้วก็ค่อยอย่างเงี้ย
มันปวดอะค่ะ
ทรมานนะแบบน้ำตาจะไหลอะขนาดโยมแม่มาบอกโยมแม่บอกนอนอย่างนั้นแหละไม่ต้องลุกแต่อันเนี้ยเนี่ยลุกขึ้นลงเนี่ย
อืม อืม
ไป
นั่งเนี่ย
โชว์เลยไปโชว์โยมแม่เลย
<laughs> ชอบ <laughs>
อยากเอาคลิปนี้ให้โยมแม่ดูเนี่ย
ก็อ่า
เนี่ย
ค่าใช้จ่ายแล้วบอกแกทำงานเลยแกอยู่
คือแบบ คือเข้าใจไหมว่า เวลาที่ลุกขึ้นอย่างนี้นะ
ลูกหลานเขาก็โตด้วยกันกับพ่อส้มเนี่ยลูกโต
หนึ่งเจ็บ สองปวด
อืม
นะแล้วต้องอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่มาลูกหลานลูกหลาน
อืม
อันนี้ไปแล้วเนี่ย
อ่า
คือเดินได้แล้วนะเนี่ย
ทุกทีท่านค่อยๆลุกนะไปเอาอะไรให้แม่น่ะ
โอ้ถ้าห่างมอร์ฟีนได้แสดงว่าแน่จริง
ต้องถามโยมป้าคือเขาไม่ได้เห็นคนเดียวนะคือพระทุกคนในวัดทุกรูปก็บอกโอ้โหถ้าเรียกพระรูปเนี้ยต้องไปหาเองดีกว่า
อืม
คือเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจไหมเนี่ย
อืม
บุญสัมพันธ์อาจารย์เนาะ
อ่า
แปลกตรงเนี้ย
ท่านบอกท่านจะสึกวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละ
อืม
จ้า
ไม่ได้สึกแล้ว
ก็ไปหาบอกว่าท่านอยู่ได้อยู่ไปก่อนบอกว่า
สงอาพาธ
ผมไม่อยากสึกเลยบอก
โยมพี่เข้าใจความ
อืม
ใจเย็นๆเดี๋ยว
รู้สึกของพระไหม
อืม
วันเสาร์ให้พี่ส้มพาไปเป่ากัน
ว่าพูดไม่ออกอ่ะ แล้วมันดีใจ
อ่า
ก่อนมาก็โทรมาหาครูเบนครูเบนบอกเอาตัวมาเลย
อ่ะ ลุกไปที่เป็นร้อยยังไม่กลัวเลย
นั่นแหละ
อืม
เนี่ยตอนเนี้ย
สงสารทุก
ใช่ใช่
เป็นรอยยังไม่กลัวเลย
อ่า นี่พี่สาวนะคุณหมอเป็นพี่สาวนะ
จ้าจ้าพี่สาวจ้า
พี่
ทุกท
มอร์ฟีน
สาวพระ
ี
ได้เนี่ยแสดงว่าแน่จริง
อ่าอ่า
ไม่ส้มทุกทีท่านจะลุกท่านจะค่อยๆ
ยอมรับ ยอมรับยอมรับ
อ่า
นะ ท่านจะบิดบิดแต่ป่าแล้วค่อยๆลุกโอ้ยหายเถอะ
อ่า
เพราะว่าอยู่กับคนไข้มะเร็งมานานรู้เขาไม่ได้โกหกเขาพูดความจริงให้เราฟังไงเพราะพี่ส้มอยู่กับคนไข้มะเร็งมา24
อ่าอ่า
ปีแล้ว
อ่าฮะ
เนี่ยคือเห็นเนี่ยเรารู้เลยเพราะว่าเรารู้ว่าอาการคนปวดมันเป็นยังไง
อ่า
เพลินอ่ะ
<laughs>
มันไม่เคยทำได้อ่ะเข้าใจความหมายไหมพระไม่เคยทำได้อย่างเงี้ย เนี่ย
อืม
คือแบบ ถ้าไปเล่าให้ใครเขาฟังก็ไม่มีใครเชื่อนอกจากโยมแม่กับโยมป้าเขาจะเอาของไปถวาย
อืม อืม
โอ้ยากแค่นี้นะอันนี้แค่นี้มันในปากเปิกหน้าเนี่ยบิดเบี้ยวหมดแล้วน่ะ
อืม
จริงๆว่าจะลุกขึ้นได้อ่ะ แต่นี่ไม่ต้องแล้ว
มีโยมถามว่าพระอาจารย์เป็นอะไรครับ เป็นอะไร
มะเร็ง
อืม
มะเร็ง มะเร็งในต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งผิวหนังด้วย
มอร์ฟีนเป็น ยาสุดท้ายแล้วอ่ะ
อ่า
ผ่าตัดผ่าตัดก็ตายไม่ผ่าตัดก็ตายอันนี้คือหมอเขาหมดแปดคน
อืม
มีพระนี่แหละร้านที่ไม่ตัด ที่แรกคิดว่าแค่นี้ตัดนี่เลย
เขาจะให้ตัดขาจากโน้นนะ
จริงใช่
ตัดยันตะโพกเลยนะอาจารย์ถ้าตัดอะตัด
แก้มก้นเอาแก้มก้นออกเลยนะ
โอ้ย
ถ้าตัดอะ
ถ้าตัดนะแก้มก้นออกเลยนะแล้วคิดดูการที่ว่าเราจะต้องมารอขาเฝือก2
อ่า
ปี รอขาเฝือก2 ปีแล้วเราต้องพยุงใช่ไหมแล้วพยุงไม่ได้แล้วเพราะมีลูกนี้แล้วอ่ะไอ้สองขา
อืม อืม อืมอ่าใช่ใช่
หนึ่งสองขาออกไหมสองขาจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับ เพราะมันมีต่อมน้ำเหลืองตรงนั้น
ก็ พอไอ้สองขานั้นมันจะกระทุ้งลูกนี้ให้มันเจ็บเนาะพอกระทุ้งลูกนี้เราก็ใช้ไม่ได้แล้วก็ใช้ได้แต่ไอ้นั่นนะ แล้วมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมโยมไอ้ที่เป็นเหล็กอะเหล็กสี่ขา
อืมครับ walker
ใช่ ก็เลยขอเลือกตัดสินใจไปรักษาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านดีกว่า
อืม
นี่แหละจนมาเจอนี่แหละ ลุกขึ้นได้แล้วเนี่ย
ไปมา